ผมนายสุรพงษ์นามรักษ์ครูกศนตำบลท่าคันโท ได้ออกมาเยี่ยมชมกลุ่มอาชีพ ของชุมชนหมู่ห้าตำบลท่าคันโท ด้วยกศนอำเภอท่าคันโทได้มีการจัดส่งเสริมกลุ่มอาชีพให้กับชุมชน ให้มีอาชีพและรายได้ ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ โดยมีกลุ่มอาชีพ มีวิทยากรท่านอ่าพ่อพิเศษ นาหนองตุมเป็นประธานกลุ่ม และก็เป็นวิทยากรของอำเภอท่าคันโท ให้ความรู้และถ่ายทอด เพื่อให้ชุมชนในหมู่ 5 ได้มีอาชีพและรายได้เสริม หลังจากการเสร็จอาชีพเกษตรกรรมอ่ะต่อไปก็ขอเชิญคุณพ่อพิเศษกลุ่มอาชีพของเราแนะนำตัวเชิญคุณพ่อเว่าความเป็นมาของอ่าเขตเฮาว่ากลุ่มอาชีพเฮาเนี่ยจัดตั้งมาได้จังใดมีหยังประวัติเป็นมาจังใดและได้มาจังใดเชิญคุณพ่อกล่าวความเป็นมาได้ครับผม
ครับ ผมนายวิเศษหน้าน้ำตูมอยู่หมู่ที่ห้าตำบลท่าคันโทบ้านท่าคันโทเหรอตำบลก่อนเนาะ
ครับผม
บ้านท่าคันโทตำบลท่าคันโทอำเภอท่าคันโทหมู่ที่ห้าได้จัดกลุ่มจักสานขึ้นมาเกี่ยวโยงจากของคู่กศนของท่าคันโท ได้มาสนับสนุนดูแล แล้วก็เริ่มมาจากปีห้าเก้า ทางอาจารย์ครูกศนเพิ่นก็ส่งผมเข้าจังหวัดอบรมการฝึก กิจกรรมเฮ็ดในด้านการจักสานเพราะเพิ่นก็พวกผมก็เคยเฮ็ดมาแต่ก่อนอยู่แล้ว ของเฒ่าแก่พ่อแม่เพิ่นพาเฮ็ดมาบาดนี้ไปอบรมด้วยความรู้ความวิทยากรการฝึกเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้วิธีการของเพิ่นแนะนำพวกผมก็เลยมาจัดตั้งกลุ่มกันขึ้นเดี๋ยวนี้ ปัจจุบันนี้มีอยู่กลุ่มหนึ่งสิบเจ็ดคนทั้งหมด เขาอยู่ร่วมกลุ่มกันก็ได้เฮ็ดกิจกรรมมาเรื่อยๆเรื่อยๆมาแต่จนตาปีห้าเก้ากระทั่งจนเถือฮอดปีหกสองมาติดโควิดก็เลยห่างๆกันออกจังหน่อยก็เลยบ่ทันได้ร่วมตัวกันได้เดี๋ยวนี้กำลังจะเริ่มละช่วงนี้เพราะว่า ทางอาจารย์ครูกศนเพิ่นก็แนะนำกลับกลับมาสนับสนุนอีก
ผลิตภัณฑ์ที่จัดจำหน่าย
ตะกร้านี่ละ
ครับ
เป็นตัวหลักนำด้วย ก็เป็นตัวหลักเป็นราคาประมาณห้าร้อย
ครับผม
ตะกร้ารุ่นนี้
อ่า อีกตัวหนึ่งผม อ่า
อ่ะต่อไป
อันนี้ก็เป็นของ
ครับ
ใส่ปลาของใส่ปลาคนอีสานเฮาชอบกินปูกินปลา
ของ
อ๋อ เป็นเทศกาล
ไปตึกสะดุ้ง
ทำมาหากิน
เออทำมาหากินราคาสองร้อยบาท
ครับ
อันนี้ก็กระติบเขา
อ่า
เพิ่นว่าเพิ่นก็สิภาษาเฮาก็ว่าติบเขาแต่ว่าถ้ากองเขามันสิเป็นจอมแหลมๆ
อ๋อ
พวกคือทรงไทยจังซี้นะว่า
เออคือส้มไทยน่ะนั่นเขาเจ้าเอิ้นกอง
ครับผม ครับ
อันนี้กระติบภาษาอีสานเฮาเอิ้นน่ะ
ครับผมร้อยหนึ่งบ่ครับ
ร้อยบาท
อ๋อ
อันนี้ก็กระด้ง
ปัดเข่าครับ
กระด้งตากปลาตากบักพริก ตากเนื้อตากได้เบิดล่ะ
อ๋อแสดงว่าใส่ใส่ในชีวิตประจำวันหมด
บ่แม่น ใส่ในชีวิตจากประจำวันเฮาสิตากให้เป็นเนื้อแดดเดียวหรือ
อ๋อครับ
ครัวเรือน
ของแห้งหยังในครัวเรือนของเฮานี่ล่ะ
อ๋อได้ประโยชน์หลายอย่าง
เออเอออันนี้ก็ประมาณ130บาท
เอาใส่
ถึง 150ล่ะ
ใส่นี่ใส่นี่คืองามกว่าหมู่ครับผมใส่นี่คุณพ่อ
ไส้นี่ปกติถ้าเป็นไส้ใหญ่
ครับ
ก็เป็นสินค้าตัวนี้แหละครับ เดินดีอยู่ปัจจุบันนี่บ่ว่าหน่วยงานใดก็แล่นถามหาแต่ไส้
ครับ
ไส้ตัวนี้มันสิเป็นไส้โซ่ไส้
เพิ่นเป็นให้เป็นสิริมงคลบ่ครับเพิ่นว่า
เออเฮ็ดเป็นสิริมงคลไส้ห้อยหน้าบ้านห้อยหน้าบ้านถ้าไส้
ใส่หน้าบ้าน
ครับ
ใส่ฝาแต่เก่าแต่โบราณเฮาสิเป็นหลังใหญ่
อันอันอันนั้นเป็นเป็นเป็น
เออ
ครับผมและ
อันนี้ราคาร้อยบาทนี่
ใส่ร้อย
เอาร้อยหนึ่งบ่ครับ
อันนี้เป็นของสำรวยเด้อให้เป็น
เออ อันนี้ อันนี้เป็นของสำรวยนี่
บ่มัก
ตอนนี้บอกเฮาสิโชว์เป็นโอท็อปเฮาโชว์เป็นอาชีพ
ใส่หน่อยใส่
อันนี้เป็นของสำรวยอันนี้เฮ็ดยากกว่าหมู่นี่ของชิ้นเล็กๆนี่เฮ็ดติดตีนติดมือห้างเจ็กกระจายมันก็
ส่งออกขาย กศนมาสั่งให้เฮ็ด
อสนเพิ่นสั่ง
เออเพิ่นอยากได้โอท็อป
เพิ่นอยากได้ไปเป็น
อยากได้หลายๆเป็นของฝาก
สำละของฝากของสำรวย อยู่ใน
ครับ
โรงเรียนของของเพิ่นนั่นล่ะ
โอ
ตัว้นี้จะเฮ็ดยากกว่าหมู่
ครับ แต่กศนอยากได้
แต่ว่าชิ้นเล็กๆนี่บ่แม่นราคาถูกเด้นี่
ครับ
อะไรอย่างละ50บาทอย่างน้อยๆ
เบิดแล้ว
อันนี้
อ่าเหลือเหลือตัวนี้ตัวนี้ อ่า ตัวนี้เข้าไปใส่เขาผมก็ผมบ่ค่อยเห็นจักเทื่อครับ
เนื้อแห้ง
ตากเนื้อแห้งตัวนี้
ตากปลาตากพริกได้เบิด
ค่ะ
ตากตากเนื้อแห้ง
อันนี้ตากนะแห้งอันนี้มาประยุกต์ใส่ก็คือเอา
ครับ เอาผ้าตัวนี้ป้องกันบ่ให้เนื้อปลาหรือเนื้อหยังติดไหม้
เอาผ้าเขียวมาใส่
ครับผม
มันจังบ่สกปรก
โอ
แล้วก็
้
ตากแห้งแล้วเราก็มาล้างทำสะอาดตากแดดไว้ก็ตากไหม้
เพราะว่าแตะกอนบ่มีนะผม
แม่น
เอ่อแสดงว่าเฮาเฮ็ด
เออ
เอ่อต่อยอดขึ้นมากขึ้น
ก็ติดไหม้ถ้าเนื้อปลาหรือว่าเนี่ย
บ่หวด หวด
อันหยังติดไหม้นี่ มัน
บ่ได้เอาหวด
มันสิเป็นผูเป็นโม่ไป
หวดเขา หวดแมวมาบ่
อ๋อบ่ให้บ่ให้ติดไม้เนาะครับเนาะ
อันนี้
เท่าใดครับนี่เท่าใด
อันนี้ก็ร้อยสามสิบสี่สิบคือกันนั่นละ
อ๋อ 130เนาะ
อันนี้เป็นเขาเรียกว่ามันจะเป็นกระเซ้าบ่แม่นตะกร้าเด้
ครับผม
กระเซ้าใส่
กระเช้าของขวัญอ่า
ใส่ของขวัญบ้างบ่หรือเราไปตลาด
ครับ
ไปใส่ผักใส่หยังนะ
อ่า
เออจังหันจังเพี้ยนก็ได้แล้ว แต่ผู้ที่บริโภค
ครับผม
ส่วนผู้ไปใส่ย่างไปตลาดไปหิวเจ้านี้ ก็จะได้เฮ็ดห่วงยาวก็กระตานี่
ราคาแพงบ่น้อ
อันนี้สองร้อยบาทครับ
200บ่ครับ โอ้อันนี้เป็นตาส่งเสริมอยู่ อันตัวนี้มัน
ตัวนี้
เอานี่ลงเสริมตัวนี้
สิงามสิใช้ประจำอยู่
เออ
เพราะว่าเราไปตลาดไป
มีหลายอย่างเด้ออยู่นี่
อ่าไปตลาดไปหยังซุมื้อ
มีวัด
อันนี้มวยหนึ่งเขาเด้อนี่มวยเด้อเขาเจ้าเอิ้นเออหวดมัน
ครับ
บ้านเฮาเอิ้นหวดบ้านเฮา
ตั้งหาก
ครับผม
เอิ้นหวด
จักบาทครับเนี่ย
เออว่าเออนี่มวย
อันละร้อยห้าสิบ
อันละร้อยห้าสิบหนึ่งข้าวเหนียว
อุปกรณ์การจักสาน
ไม่
ไม้ไผ่
ตอกยั่งแล้วก็ตอกสาร
มีมีด
มีมีด มีหิน ตะกร้านี่ อันนี้ผมผมไปเป็นวิทยากรกับผู้ใหญ่บ้าน หาแบบออกบ่ได้เลยเอากระตาพลาตะกร้าพลาสติกเพิ่นนี่ล่ะกร้าพลาสติกน้ำตลาด มาเบิ่งตัวอย่างเลยออกแบบ
มันเป็น มันเป็นตาที่
เออเลยเลยออกแบบว่า เลยเอามาเฮ็ดไม้จากพลาสติกนี่กลับมาเป็นเฮ็ดไม้ว่าเอาไม้สารสิบ่ดีบ่บ่งามบ่เฮามาแต่งเอาว่าซั่นก็เลยเฮ็ดเป็นตัวอย่างให้พัฒนาการเพิ่นเบิ่งช่วงนั้น
จ้ะ
ก็เลยมาเริ่มสารขึ้นมาก็ปรากฏว่าคนบริโภคดีเขาว่ามันมาตรฐาน หลังจากเป็นวิทยากรแล้วก็ถ่ายทอดความรู้การจักสานให้คนในกลุ่ม เช่นจังสารไล่กับตะกร้าจังซี่ถักไล่เฮ็ดจังไหนมีสิมีความสวยงามถักจังซั่นจังจี้ก็บอกกันเฮ็ดไล่นี่เขาก็เอิ้นว่าไล่โบราณเพิ่นว่าก็ไล่หางสิงนี่ นี่ใส่ขอบ แต่ว่าต้องใส่ความละเอียดอ่อนจักหน่อยแหน่หนึ่งใจดีสองเราตอกให้มันงาม เราให้ละเอียดเราไม่
ครับ
เอามาสารประกอบกันทรงรูปทรงมันค่อยแต่งเอามันก็งามสวยเอง
โอ้เฮ็ดงานปานนี้บ่มีหน่วยงานอื่นเขามาส่งเสริมต่อบ่ครับ เขาบ่มา
มี มี
ครับ อยู่อยู่อยู่
ก่อน
เออ
ไสแหน่ครับผม
สอน
ไปสอนอยู่ทางใดแหน่
สอนสามตำบล
สามตำบลอยู่
ตำบลหน้าตาลตำบลกุดจิก
อ๋อ
เออ
ครับผม
กับตำบล
กลุ่มเรานี่ไปสอนทั้งสามตำบลเลยแม่นบ่ครับโอ
แม่นแม่น้
งานครับ กุดจิกหน้าตาล
แสดงว่าเราสามารถต่อยอดถ่ายทอดให้คนอื่นได้เนาะใน
กับยังอุ้ม
อืมมัน
กลุ่มเรา
เออ ยังงุ่มละมันก็โดนเนาะมันมาห่างกันโควิดนี่มันเลยจื้อบ่จำบ่หม่องลง
ครับ
สอน
ปานใด
ท่านนายอำเภอบ่ครับมาติดต่อประสานให้ไปเป็นวิทยากรของอำเภอนี่
คือคือหน่วยกรมพัฒนาชุมชน
พัฒนาชุมชนเพิ่นเขามาติดต่อเองว่าทั้งอำเภอมีงานจังซั่นจังซี้
ครับ ครับ
มาขอไปเป็นวิทยากร การวิธีการจักสาน
คือคือเขาหูจักว่า คือของเฮานี่เป็นกลุ่มจักสาน
เข้มแข็ง
เออเข้มแข็งแล้วก็มีวิทยากรการสอน
ครับ
ในการจักสาน
เฮ็ดอีหลีว่าง่าย
ด้วยไม้ไผ่นี่เฮ็ดอีหลีเฮ็ดจังได
อ่า ครับ
นี่คือความหมายไปสอนที่เฮ็ด
แสดงว่าทางอำเภอเนี่ยเขามั่นใจว่ากลุ่มเราเนี่ยเป็นกลุ่มเข้มแข็ง
ครับ
สามารถจักสานเว้าง่ายถ่ายทอดมาจากประสบการณ์ของผู้เฒ่าผู้แก่นี่ได้เบิด
ครับ
นะครับ อ่า โดยมีพื้นฐานอยู่แล้ว
เฮามีพื้นฐานกศนมาสนับสนุนจัดเป็นกลุ่ม
ครับ
จักสานขึ้นมาล่ะ
ดูดนิ้วดูดมือแสบหลายบ่เคยอายผู้ใดย้อนเป็นคนง่ายๆบ่เคยมีฮักกับไผฮักมันเป็นจั่งใดเฮาบ่เคยฮู้แต่พอ มีเธอเข้ามาหัวใจก็เปลี่ยนไป เสื้อโตใดที่เคยใส่ก็เบิ่งบ่งาม แต่งโตวก็เป็นชั่วโมง อาบน้ำโดนจนพอทำแต่งโตวงามจนมาอีด่างจำหน้าบ่ได้